โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมเคเคนะครับผมวันนี้นะเรากลับมาเปิดการ์ดกันอีกแล้วนะครับจะเป็นแบบแพ็คเล็กๆมีแค่สามแพ็คเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามูลค่านี่ก็คือหกร้อยบาทนะครับผม <laughs> ก็ประมาณแบบอืมเกือบได้ประมาณแบบ เกือบครึ่งบล็อกอะของบล็อกไทยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการ์ดภาษาอังกฤษของโปเกมอนนั่นเองนะครับผมก็ไปได้มาที่ร้าน In e g a l l e r y นะครับผมเป็นแพ็คสุดท้ายเลยของร้านนะ เออของสาขาที่ผมไปนะครับสาขาอื่นไม่แน่ใจเนาะ ก็กับโปเกมอนภาษาอังกฤษค่อนข้างหายากในไทยเนาะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นเนาะ เอ่อแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ว่าของข้างในก็อาจจะ มีราคาบ้างไม่มีราคาบ้างนะครับแล้วแพ็คที่ผมได้มาคือ Stellar Crown หรือว่าอ่าถ้าในไทยน่าจะเป็นแสงนำทางแห่ง Stellar นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆมาเปิดเล่นกันนะครับเพราะว่านานๆทีจะมีแพ็คภาษาอังกฤษมาเปิดเล่นกันนะครับส่วนมากผมจะเปิดแบบการ์ดภาษาไทยนะเออโอเคมาลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมคือ ไอแพ็คนี้คือได้มาด้วยความบังเอิญครับคือตอนแรกเนี่ยผมอ่ะ อยากจะไปซื้อการ์ดอ่าคุกกี้รันนะครับผมแต่ว่าไปปุ๊บหมดครับผม <laughs> แล้วก็เลยเออไหนๆมาแล้วหาอะไรเปิดดีกว่าแต่ว่าผมไม่อยากเปิดการ์ดโปเกมอนภาษาไทยแล้วไงถ้าเป็นแพ็คภาษาไทยเนี่ยผมอยากเปิดพวกที่มันเป็นเอ่อ การ์ดเก่าๆนิดนึงแต่ว่าที่ร้านไม่ได้มีครับก็จะมีแต่แพ็คที่ผมแบบไม่ได้อยากเปิดเท่าไหร่นะครับผมก็ก็เลยไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ลองถามดูว่ามีแพ็คภาษาอังกฤษไหมปรากฏว่ามีก็เลยจัดมาครับผมเนาะ ได้ทินกาตอนมา เนี่ย เก็บนะฮะโอเค นี่ก็ไม่มีอะไรเนี่ยได้มาสามแพ็คนะครับก็การ์ดภาษาอังกฤษเนี่ยคือหน้าปกเขาอ่ะ มันจะ มีหลายลายแต่ว่าจะเป็นแพ็คเดียวกันเห็นไหมมันจะชื่อเดียวกันเลยนะครับผมของข้างในก็จะเป็นแพ็คเดียวกันทั้งหมดนะครับก็จะต่างกันแค่ อ่าดีไซน์ข้างนอกนะเพื่อแบบเออเผื่อใครเป็น trick นะแบบอยากได้ S Burn ก็เปิดแพ็ค S Burn อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป นะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าแพ็คนี้เราจะได้อะไรนะผมไม่แน่ใจว่าแพ็คนี้อะไรแพงแต่ว่า ลองเปิดขำๆเนาะมีสามแพ็คแล้วก็ซองเนี่ยตัวซองจะ เนื้อพลาสติกจะไม่เหมือนของไทยหรือว่าของญี่ปุ่นเลยครับจะเป็นแบบ พลาสติกที่ดูพรีเมียมกว่าดูหนากว่านะครับผมนี่ แล้วก็มีการ์ดทั้งหมดสิบใบนะครับใบ rare น่าจะอยู่ใบที่ อ่าเจ็ดเนาะ หรือหกวะ แต่น่าจะเจ็ดนะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยได้เปิดการ์ดอ่าภาษาอังกฤษก็ถ้าเปิดแบบ ถ้าแกะแบบดูเงเงเงินเงินก็ขออภัยด้วยนะฮะไม่ชินจริงๆมันต้องแกะยังไงวะ <laughs> มันต้องแกะทางไหนนะ คือเห็นฝรั่งเขาเปิดแล้วเขาเปิดชิลมากเลยอ่ะ มันต้องแกะยังไงอ่ะ อ่ะ ได้อยู่ นี่ แต่ออกมาไม่เหมือนที่เขาแกะกันเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ได้อ่า การ์ดที่เอาไปเติมในเกมอีกแล้วนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามนะฮะเอามาไว้ข้างหน้านะครับผม นี่ ว้าว เครงนะครับผม ฟึบ คริงแครง <laughs> เป็นร่างสองเนาะ มาติดกันเลย Energy น้ำนะครับ แล้วก็ ฟิโดนะครับผม แล้วก็แอปรินนะ แล้วก็ คาคราบอลเลอร์นะ วูรู โคไรดอนนะครับ ทอนาดัส แล้วก็ ขาวครับ เป็นโฟกาเดีย เอ้ย มีอีกใบหนึ่ง อ่า ขาวครับผม เป็น มิวเซอรี่ อ๋อ ไม่ขาว เป็นฟอยล์นะครับ เป็น reverse foil นะฮะ เกลือครับผม ซองแรก ซองแรกเกลือนะ หน้าซองเป็น อ่า เป็นปู something ผมไม่รู้ชื่อ นะฮะ ต่อไปเป็น S-Burn นะครับ ซอง S-Burn มาดูกันว่าจะได้อะไร นะ แพ็คเขาค่อนข้างหนาแน่นเนาะ มันแกะยากมากเลยทุกคน <laughs> มันฝรั่งเขาแกะกันแบบ ดูแบบแกะชิลมากอะ รอบนี้แกะสวยนะครับ เอาไม่สวยแล้ว <laughs> แต่แกะนานเหมือนเดิมนะ นี่ครับ ได้นี้หนึ่งใบเหมือนเดิมครับ แล้วก็สามซอง เอ้ยสามใบไปไว้ข้างหน้านะฮะ ใบแรกเป็นบอมไบรเดอร์ บอมเบอร์เดอร์ อุ้ย อ้าว ทำไมมันอยู่อันนี้ ลาพาร์ท อี เอ็กซ์ แบบ เอส อาร์ ด้วยปะ ใช่ไหม อันนี้เป็น เอส อาร์ ครับผม ปาด ถือว่าดวงดีอยู่นะ อย่างน้อยก็มีของ แต่ว่าทำไมมันอยู่ตำแหน่งวันนี้อ่ะ ผมไม่แน่ใจเลย แล้วก็ Energy ครับ ผมลองไปแบบเร็วๆนะ Fish Mincher Finian Taurus Kofu Manchow Occa Berry แล้วก็ เป็น Alchemy ผมเรียงลำดับผิดเหรอ ทำไมใบที่สองถึงเป็น ลาพาร์ทอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าใบซองสุดท้ายผมจะ ไม่นี่แหละ จะ ไม่สลับแหละ นี่เราจะไม่แบบไม่สลับด้านเลย จะเป็น โพนิต้านะครับ กรับบิน วารูม ไดรฟุน จิราชี เลชิแลม ลาพาส นะฮะ ลิลิฟ แล้วก็ ไม่มีอะไรครับ คริสปิน โอ้ น่าจะ อี เอ็กซ์ นะครับ น่าจะ ดับเบิล อาร์ ธรรมดา สองดาวครับ ได้สองดาว เป็น เกโคงะ อี เอ็กซ์ ครับผมโอ้สวยนะเนี่ย สุดท้าย Energy ไฟ อุ้ยแต่สามซองผมได้แบบนี้ถือว่าผมคุ้มอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม เนี่ยอันนี้เป็น เอส อาร์ ชัวร์ผมจำได้ ก็ทั้งหมดวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมได้ อี เอ็กซ์ หนึ่งใบแล้วก็ได้ เอส อาร์ หนึ่งใบ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้มีการ์ดใหม่ๆอะไรมา เดี๋ยวมาเปิดกัน คลิปหน้าน่าจะเป็น เอ่อ การ์ดคุกกี้รันนะ โอเค